ใจผมสว่างมากเลย
สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ดูให้ดูค่ะสองถาดเน้นๆสองถาดแบบจัดเต็มเลยค่ะ เป็นแหวนน้ำหนักสองสลึงนะคะเดี๋ยว พนักงานกำลังจะเรียงนะคะ แต่ว่าเราก็จะมารีวิวให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ มากันที่ลายแรกนะคะ ลายนี้นะคะก็จะเรียกว่าลายบิดนะคะ เป็นคล้ายๆบิดเลสนะคะ ข้อมือ แต่อันนี้ก็จะเป็นแหวนนะคะ ลูกค้าน้ำหนักสองสลึงนะจ๊ะ กันที่ลายต่อไปนะคะ วงไหนดีวงนี้ละกันวงนี้นะคะ ก็จะเป็นแหวนคอนโดนะคะ แต่ว่าก็จะมีหัวใจอยู่ตรงกลางนะคะ ดีไซน์เก๋มากๆสำหรับสาวๆที่นิ้วสวยๆนะคะ เรียวๆใส่แล้วสวยมากปังมาก ต่อมาค่ะลูกค้าวงนี้นะ วงนี้เรียกว่าแหวนคอนโดนะคะ ไม่มีตังค์ซื้อคอนโดจริงๆให้แม่นะคะ ก็ซื้อคอนโดนี้เลยคอนโดแหวนให้แม่กันนะคะ หรือว่าจะซื้อใส่เองก็ได้นะคะ วงนี้คอนโดเจ็ดชั้นจ้า เก๋ๆมากค่ะ ต่อมานะจ๊ะ วงนี้เป็นแหวน infinity คู่แบบนี้นะคะ สวยๆเลยจ้า น้ำหนักสองสลึงนะคะ ทุกวงนะคะจะน้ำหนักสองสลึงนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแหวนนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นหัวใจถักนะคะ วงต่อมาค่ะก็จะเป็น infinity นะคะ อันนี้ก็จะสวยมากเลย จะเป็น
ไม่พอพี่
พ่นขนแมวนะคะ
แต่หมดแล้วใช่ไหมล่ะ
วงนี้ค่ะ วงนี้ก็จะเป็นงานหัวใจนะคะ หัวใจโป่งสวยๆ ใส่แล้วใหญ่เต็มนิ้วสวยมาก
เราแปะได้เลยใช่ไหม
วงนี้นะคะจะเป็นแหวนแต่งงานเม็ดใหญ่ๆ เป้งๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นแหวนพลอยนะคะ ทรงชู มีบ่าข้างด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่จะใส่ หรือว่าจะซื้อเป็นแหวนแต่งงานก็สามารถเลือกวงนี้ได้เลยนะคะ กิ๊บเก๋มากจ้า มาในงานพาสเทลกันมั่งนะคะ เป็นแหวนดอกไม้ลงยาสีชมพูหวานแหววเลยจ้า สวยมาก ค่ะ ต่อมานะคะ วงนี้นะคะ วงนี้จะเป็นแหวนใบมะกอกนะคะ
ใช้อีกเยอะ
สวยมาก วงใหญ่ๆใส่เต็มนิ้วแน่นอนนะจ๊ะ วงนี้นะคะก็จะเป็นงานพลอยนะคะ เป็น infinity ฝังพลอยนะคะ ต่อมาค่ะ วงนี้นะคะก็จะเป็นงาน โอ ซี ฝังพลอยเหมือนกันนะคะ ตัวเรือนก็จะเป็นประมาณนี้ วงนี้นะคะก็จะเป็นงานมังกรนะคะคาบแก้วแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ วงนี้นะคะจะเป็นแหวนมังกรนะคะอันนี้ด้านข้างค่ะ ด้านหน้า อันนี้ด้านข้างนะคะ วงนี้นะคะใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายนะ สวยเด้อ ต่อมาค่ะจะเป็นทรงปอกมีดพ่นขนแมวนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ วงนี้นะคะฮอตฮิตมากเด้อ คุณผู้ชายก็ใส่ได้ คุณผู้หญิงก็ใส่ได้ค่ะ มีครบไซส์นะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดนะจ๊ะ มากันที่งานปั๊มหัวมังกรอีกหนึ่งแบบนะคะ นี่จะเป็นปั๊มหน้ากว้างแบบนี้นะคะ วงใหญ่ๆใส่สวยมาก สวยเวอร์สวยวังนะคะ ดูค่ะ ดูงานเนอะ ต่อมาค่ะ วงนี้นะคะเป็นงานเกี้ยงนะคะ แหวนเกี้ยงนะคะ แหวนนี้นะคะ ลายนี้นะ แหวนเกี้ยงเนี่ยใส่ได้ทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุเลยนะจ๊ะ เด็กๆก็มีไซส์เด้อเนี่ยค่ะ นี่เลย มีครบไซส์นะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็มีนะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานปั๊มมังกรนะคะ ปั๊มโป่งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยมาก ให้ดูลายนะคะ ลายชัดมาก ลายชัดนะคะ วงนี้นะคะ จะเป็นงานเหลี่ยมลุ้งสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะ สวยงามมากๆ วงนี้นะคะ คุณผู้ชายก็ใส่ได้ คุณผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ หรือว่าจะใส่เป็นคู่กันเป็นแหวนแต่งงานก็ได้นะคะ ทางร้านก็มีครบไซส์นะ วงนี้นะ วงนี้นะคะเป็นงานปอกมีดตัดลายรอบวงนะคะ ตัดลายก็จะเป็นตัดลายรูปดอกไม้นะคะ นี่เลยจ้า สวยงามมากๆ งานตัดลายนะคะ ลูกค้ารูปทรงอะค่ะ การตัดลายนะจะแตกต่างกันไปนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกดูได้เลย หรือลูกค้าจะให้แอดมินนะคะถ่ายให้ชมก็สามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะวันนี้นะคะก็อัปเดตลายแหวนนะคะ ให้ชมไปแบบคร่าวๆกันแล้วเนาะ อยากดูลายเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ยังไงก่อนไปนะคะ ฝากลูกค้ากดติดตามช่อง YouTube ห้างทองหวังอยากมีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทางร้านอัปเดตลายทองให้ชมกันนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ